นี่นะคะ กระเป๋าดักทรัพย์นะคะ เป็นตัวนี้เป็นรุ่นนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุด Twin Cam สิบหก วาล์วดึงดูดนะ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเห็นไหมนักเรียน อันนี้เป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังนพเก้านะคะ ตอนนี้เป็นสองฝั่งเลย ประสานกับลูกโลก Infinity นะคะ มีสัญลักษณ์ ที เอส ดับเบิลยู ด้วยนะคะ T ที เอส ดับเบิลยู นะคะ Teacher สิตากับ Stone Magic แปลได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตัว T ย่อมาจากนะ T ต้นไม้คือความเจริญเติบโต S คือ sky คือท้องฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลนะคะ W คือ world คือโลกใบนี้ นั่นหมายความว่าคุณดึงดูดความมั่งคั่งจากโลกใบนี้ ได้ทุกอย่างเมื่อคุณใช้กระเป๋าใบนี้ อ่า ซิปนะคะ เห็นไหม เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินค่ะ ใส่เงินได้เหมือนเดิมค่ะ สามแสนกว่าบาทนะคะ ใส่บัตรแต่ครั้งนี้แตกต่างจากนะคะ รอบรอบอ่าตัวรุ่นเดิมนะคะ คือเราเน้นให้เก็บเงินได้มากขึ้น เราเอาช่องเก็บเงินมาอยู่ด้านหน้าแทน คุณเห็นไหม เปิดมาปุ๊บเจอช่องเก็บเงินเลยนะคะ ช่องเก็บเงินมาอยู่ด้านหน้าแทน เพื่อให้คุณมีเงินเก็บง่ายขึ้นเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะใส่บัตรที่เป็นบัตร เอ ที เอ็ม เท่านั้น ถ้ามีบัตรไม่ถึงก็ใบสองใบก็ยังดีค่ะนะทำไว้หลายธนาคารหมายความว่ามีเงินเก็บเยอะไม่ใส่บัตรเครดิต บัตรเครดิตแยกไว้อีกช่องหนึ่งนะคะ อย่ามาใส่ในกระเป๋านี้นะคะ บัตรเครดิตนะคะ อย่าใช้อย่ามาใส่ในนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดึงดูดทรัพย์นะ เดี๋ยวมันไปดึงดูดหนี้นะคะ ใส่เฉพาะบัตรพวก เอ ที เอ็ม บัตรบัตรเงินฝากต่างๆ คุณแปลว่าคุณมีเงินเก็บเยอะนะคะ อ่าซิปสามช่องมงคลนะคะ มากๆกระเป๋าดักทรัพย์ของคุณสิตาโดยเฉพาะนะคะ รุ่นนี้แต่ว่ารุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น Limited Edition ที่มีรีวิวคนถูกหวย สิบสอง ล้าน แล้วก็ถูกหวยของพม่านะคะ รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ